สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ และก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ สื่อการเรียนการสอนปฐมวัยนะคะ ในระดับชั้น อนุบาลหนึ่งของเราเช่นเคยนะคะ ซึ่งในห้องของคุณครูแหวนนะคะ ก็จะมาพบกับคุณครูอีทนะคะ แล้วก็คุณครูเก๋นะคะ กันเช่นเคยเลยนะคะ
ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เด็กๆก็จะมานะคะเรียนรู้นะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ กับคุณครูแหวนนั่นเองนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือนะคะ วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีขึ้นมาเลยนะคะ เล่มนี้นะคะเด็กๆอ่ะทีนี้นะคะเด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำผักกันนะคะ มาดูซิว่าเราใช้อุปกรณ์ใดในการรดน้ำผักนะคะอ่าตรงนี้นะคะอ่าเห็นภาพไหมคะเด็กๆสังเกตดูภาพนะคะว่าคุณลุงนะคะที่ยืนอยู่ตรงแปลงผักนะคะ บอกว่าคุณลุงต้องการรดน้ำแปลงผักนะคะ จะใช้อุปกรณ์ใดในการรดน้ำผักได้บ้างนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆระบายสีภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำ เรามาดูรูปแรกกันก่อนนะคะ รูปแรกนะคะก็คือรูปนี้นะคะ เด็กๆมองที่หน้าจอนะคะ รูปแรกนะคะเขาเรียกว่านะคะ ช้อนนะคะ ช้อนตักดินนะคะ หรือว่าช้อนขุดดินนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็จะใช้สำหรับนะคะ ตักปุ๋ยหรือว่าตักดินนะคะ หรือว่าย้ายต้นกล้านะคะ ที่มันยังอ่อนๆนะคะ สำหรับหน้าที่ของช้อนนะคะ ช้อนตักนะคะ ช้อนขุดดินนะคะ ต่อมานะคะ รูปที่สองอันนี้นะคะเขาเรียกว่าบัวรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำนะคะ ก็ใช้สำหรับรดน้ำผักนะคะ ที่มีขนาดนะคะ ต้นที่ยังเล็กนะคะ ต้นเล็กๆ หรือว่ายังไม่โตนะคะ เราจะ ใช้บัวรดน้ำในการรดนะคะ เพื่อที่จะทำให้ต้นพืชนะคะไม่เสียหายนะคะ ต่อมารูปที่สามนะคะ รูปนี้นะคะเขาเรียกว่า สายยางฉีดน้ำนะคะ อ่าสำหรับสายยางฉีดน้ำนะคะ ก็จะเอาไว้สำหรับ รดน้ำนะคะ ต้นพืชที่มันเจริญเติบโตแล้วนะคะ หรือว่าที่เป็นต้นใหญ่ๆแล้วนั่นเองนะคะ เราจะใช้สายยางในการรดน้ำนะคะ เราควรเลือกนะคะ อุปกรณ์ในการรดน้ำให้ถูกวิธีนะคะ ต่อมารูปสุดท้ายนะคะก็คือ ช้อนพรวนดินนะคะ มีหน้าที่นะคะในการใช้พรวนดินนะคะ บริเวณลำโคนต้นนะคะของต้นพืช เพื่อให้ต้นพืชนะคะ สามารถเจริญเติบโตนะคะ ได้ดีนะคะ นี่นะคะก็คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการปลูกผักนะคะของคุณลุงนะคะ ทีนี้เราจะมา อ่าทำนะคะกิจกรรมตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้เรานะคะนำดินสอขึ้นมานะคะ อ่าอ๋อไม่ใช่นะคะนำสีขึ้นมานะคะระบายรูปภาพที่ใช้ในการรดน้ำนะคะ รูปอะไรคะที่ใช้ในการรดน้ำรูปนี้นะคะ บัวรดน้ำนะคะ เด็กๆนำสีขึ้นมาระบายเพียงรูปเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ลงมาที่ไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ทีนี้เราจะไปทำกิจกรรมหน้าต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมในหน้านี้กันต่อเลยนะคะ อ่าให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ขึ้นมาหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่าเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอนะคะ หน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีคำสั่งบอกว่าสังเกตภาพและก็เขียนวงกลมนะคะ เมื่อกี้นะคะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำผักกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ข้ามมาที่เรื่องอาชีพเลยนะคะ มาดูนะคะให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ แล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบอาชีพที่สัมพันธ์กับเงา อันนี้เป็น ลักษณะของ เกมการศึกษานะคะ ให้เด็กๆนะคะ รู้จักการสังเกตนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแรกนะคะ อาชีพแรกที่เด็กๆควรรู้จักง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นอาชีพอะไร อ่า คนนี้นะคะเขามีอาชีพเป็นตำรวจนั่นเอง ตำรวจภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าอะไรรู้ไหมคะ อ่า ตำรวจภาษาอังกฤษก็คือ policeman นะคะ policeman ก็คือตำรวจนั่นเองนะคะ ต่อมารูปที่สอง อาชีพอะไรเอ่ย ใส่เสื้อสีเขียวเลยนะคะ คนนี้นะคะเขามีอาชีพเป็น เป็นอะไรทราบไหมคะ อ่าคนนี้อาชีพเป็นทหารนั่นเอง ทหารภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่า soldier นะคะ soldier แปลว่าทหารนั่นเองนะคะ ต่อมา อาชีพที่สามนะคะอ่า ดูนะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็กระโปรงแล้วก็ถือไม้ด้วย แสดงว่าเขามีอาชีพอะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะ อ่าคนนี้นะคะเขามีอาชีพเป็นนักร้องนะคะ นักร้องภาษาอังกฤษ เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไร อ่านักร้องในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า singer นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ singer singer ก็คือนักร้องนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ชุดสีขาวแล้วก็มีหมวกด้วย คนนี้นะคะมีอาชีพเป็น นางพยาบาลนั่นเองนะคะ นางพยาบาลภาษาอังกฤษบอกว่า nurse เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ nurse อ่า nurse ก็คือนางพยาบาลนะคะ ต่อมาให้เด็กๆนะคะนำดินสอขึ้นมา แล้วก็วงกลมล้อมรูปภาพนะคะที่สัมพันธ์กับเงานะคะที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ อ่ามาดูรูปแรก เด็กๆคิดว่า เด็กๆจะวงกลมรูปไหนคะระหว่างรูปตำรวจกับทหารนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วก็วงกลมทำด้วยตัวเองนะคะ เสร็จจากรูปที่หนึ่งแล้วแล้วก็มาต่อกันที่รูปที่สองเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วก็ทำด้วยตัวเองนะคะ เป็นการฝึกทักษะนะคะ การสังเกตนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ คนไหนเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงมาที่ไลน์คุณครูดูด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีนะคะ อ่ากิจกรรมนะคะ วิทยาศาสตร์มาฝากเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ